อืมกล่องละทีนี้
เฮ้ยนั่งหน้ามันว่ะ
มัน
ครับ
สามคันติด
อ่ะค่อยๆปลดเรือ
จึ๊บ
โดนแล้วโดนแล้ว
นี่นี่อยู่ข้างหน้านี่ ไอ้คู่วะ ไอ้โอ้ยคู่อีกแล้ว เจ็ดเค
เดี๋ยวพี่ถ่ายผมไหม
โอ้
ต้องเอา power bank ไปไหม
เอาไปก็ดีนะ อันเล็กสักหนึ่งอันครับ
อะไรอ่ะ
power bank ครับแม่
ฮะ
power bank
เอาคนฟัง
ตีห้าครึ่งนะครับผมก็ได้เวลาออกแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวพี่ตั้มเขาหา power bank ไปเตรียมกันครับเผื่อ ต้องใช้ครับผม ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สัตหีบเลยครับผม นี่ก็ พี่เจมส์ทริปนี้มีสามคนนะครับ โอเคไปลุยกัน
เก็ดอีกอันนึงอะกระเพาะแม่งสุดยอด กินเปลือกหอยกินปูเข้าไปโอ้โหมันย่อยได้ไง
ก็ถึงแล้วนะครับผมสัตหีบ ก็จะเป็นท่าเรืออะไรนะ
กอง
กองยุทธการสัตหีบนะครับผมก็จะมีเรือนานาที่จองไว้นะครับ เช้านี้หลายลำเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราไปหาเรือกัน หาไตเรือกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว น่าจะออกประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับที่นัดไว้ ก็เดี๋ยวเจอกันบนเรือแล้วครับ แล้วก็ไปหมายแรก วันนี้ครับมาดูกันว่าจะแห้วหรือจะจะจะได้เยอะครับ <laughs> โอเค โอ้สวยงามครับ อ่ะขึ้นเรือครับ ไม่ได้กินยาเลย
เรือคนหนึ่งอ่ะ ลงเลย
ไม่ทัน อ่ะพี่ตั้มไป
นั่งนั่งนั่ง
ไม่อยากจะนั่งเลย
นั่งหน้าสองคนระวังครับเบ็ดหักลงมาเลยพี่
โอเค
ตื่นเต้นไหมครั้งแรกเลย
ลุย
นั่งหันหน้าออก
ครับผมเดี๋ยว ได้ครับ
โก้เลยครับ
โอเค
หน้าบ้านเลยร้อนแรก
เฮ้ยนั่งหน้ามันว่ะ
มัน
ทรมานว่ะ
ถึงอะเออเอาก่อนเอาก่อนเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดเปิดยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วเออโอ้โห
สุดยอด
ของแท้ ใครดูไซส์เลยครับน้องๆโอ้โหเบิ่มเบิ่มเลยอะ โอ้โหดูไซส์ด้วยครับน้องๆอุ้ย ดูดีดูซี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหลุดนะ ติดหน่อยเดียวด้วย โอ้ยสับหัวมันหน่อยเดียวว่ะ
ปลาโดนหนวดยิงเหรอ
นวดหยดยิงมัน
เอาหาจะหน้าดำก่อน
อื
นี่ไง
ม
แล้วพ้นแล้วเว้ย
โอ้ยไม่ต้องห่วงเนี่ยถ้ามีไซส์เนี่ย
นี่ครับหมึกแคสหมึกไซส์แคสจะเป็นแบบนี้นี่ไหนกล้องไหนกูเล่นกล้องแล้วทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดต่อด้วย
อืม
พี่ซ้ำไปซ้ำไปก่อน เดี๋ยวตัวหาย
อยู่ไหนนะ
โอ้ เอาอีกแล้วเว้ยพี่กู
สวยสวยสวย
เปิดกล้องมั้ยน่ะ
เปิดเปิดแล้วเปิดแล้ว ไม่ได้เลยพลาดไม่ได้เลย
ปลาหย่อนนะ
พลาดไม่ได้เลย
ตัวใหญ่ตัวเล็ก
ใหญ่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 
ใหญ่ใหญ่ ถ้าใหญ่หยิบสวิงช้อนหน่อย
เรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่าหยุดอะเรื่อยๆไป
ลงไปไม่ทันหาเลยหายปุ๊บปังเลย ล่อเลยลงไปเอาเลย
เออลงไปโดนเลย
มันอยู่แถวนั้นแหละ
เรื่อยๆไป ไม่ขึ้นสักทีว่ะโอ้ยโหเดี๋ยวไปเบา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 มันใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่จัดเลย
ใหญ่โดนไกลด้วยโอ้โหนู่นว่ะ
โอ้โดนคนอยู่นู่น ใส่ใส่บอสเนี่ย
ใช่
ไม่หรอกน้ำโต้ด้วย
อ๋อใช่ใช่ น่าจะมีสิบโลตัวเนี้ย
อย่าบอกให้ชาวเรืออ่ะ
ฮะ กะปิแจ็คเวย์
แจ็คเวย์กับพี่ ผมจมหายแล้ว
มาม้วนเข้ามาม้วนเข้ามาพี่ต้อม
วนเข้ามา มีคู่เปล่าวะ
มันไม่มีตัวเดียวหรอกคุณ
เอ้า
สวย
โดน
โดนว่าเขาเล่น
โดนแล้วโดนคู่เลย้
โอ ยหลุด
วัดทีเดียวพี่วัดทีเดียว
รูดรูด เอานี่มาให้ผม
เวลาโดนหมึกวัดทีเดียว
เอาที่ช้อนให้ผม เอาที่ช้อนให้ผม
อย่างเงี้ยช้อนตูดนะ
โดน โดนโดนเมื่อกี้โดน
ครับผม
ไหนเขาลากมาเรื่อยๆเราก็รอรอจังหวะมัน ช้อนตูด เอาเลยเอออย่างนั้นแหละหน้าออก
อืม
เรียบร้อยครับได้แล้ว
อืม ฝากหน่อย เจมส์ จับดีด้วย
เจมส์
แน่สองเลยพี่กู
โอ้โหใหญ่
น้ำไม่ที่เดิมอ่ะพี่
ที่เดิมเลย
ใช่ถ้ามันไม่ตีผมแสดงมันอยู่ถูกเดียว
อุ้ย โทษทีโทษที
พวกนี้เป็นอย่างนี้แหละ
มันจับอยู่ผมมันหลุดมาแล้ว
เป็นนันเตะ
สวยเลย
เอออันนี้
เอาลูกอ่ะ มัวแต่วิ่งหาของไง
อันนี้ติดอันนี้ตัว
โดนแล้วครับ
เดี๋ยวได้ตัดต่อได้แท็กอันนี้ สนุกสนุก
โดนเป่าเอา เอาโดนหมึกวะ
โดนเหมือนกันเออ
อ่า
น่าจะอยู่ท้ายหมดเลย อืม ปลาตั้มยกยกสายขึ้นนี่นะครับไปทางนู้นอ่ายกยกขึ้นสูงของปลาสูงสูง
ลอยมาโดนโดนโดนสามคันโดนสามคันพี่
อ้าวปลาตั้มโดนเหมือนกัน สามคันเลย
โอ้โหสามคันเลยเหรอ
อย่าไม่ต้องปิดนะไม่ต้องปิดลอก
ไม่ต้องปิดหน้าลอกปล่อยไปเลยพี่
ปล่อย ปล่อยไปเลย
ถ่ายคลิปไว้ป่ะ
ถ่ายอยู่ครับ
ใช่ครับ
สวยเลยสามคันติดเลย
ไหนคันสี่บ้างนี่
โอ้ไต่เริ่มเลยว่ะ ของไต่มาก่อน เอาเอาเอากระจัก
ช้อนช้อนได้ไหมพี่
ช้อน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 เจมส์
กระชอนนั่นน่ะ โห
ไป
ใหญ่เลยของไต่จะหลุดแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช้อนเลยพี่ตัวใหญ่ช้อนตูดเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแพ้นี่มันเดี๋ยวรอก่อน
ไอ้หนวด
เอาช้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลย
เอาเลย
ช้อนอีกตัวเลยช้อนอีกตัวขึ้นมาเลย เนี่ยตัวเนี้ย
อ่ะ อ่ะ
เข้ามาใกล้อีกอ่าพุ่งคันนึงมาแล้วอีกคันนึงอ่ะ
โอเค
นี่ครับกำลังลากมา
นู่นอีกคันอยู่ข้างหลังเอามาช้อนช้อนเข้ามากันหมดเลย
เอามาอีก
ถอยเข้ามาเลย
ค่อยแก้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาคอนเทนต์หน่อยสามคัน
สามคันโอเค
เอาไปตั้มไปนู้นไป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 นู้นไปไปนู้นอ่า
ช้อนตูดช้อนตูด โอเค
โอเค
โอ
ยก้เลย
คัน
สามคันครับ
สามคันติด
อ่าค่อยๆปลดทีละตัว
ยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมปลดอะไรปลดเลยปลดเลย
เดี๋ยวปลดปุ๊บอย่าเพิ่งเอาหมึกไอ้นี่
โอเค
ตะแคงขึ้นอ่ะ
ค่อยๆยกยกมาของแต่ละคันก็ได้เดี๋ยวไว้ถ่ายรูปหน่อยสามคัน
อ่ะยกยกทีละคันก็ได้
ยกทีละอันเรือเลอะไม่เป็นไรพี่
อันนี้ของใครเอ่ย
ของตายนั่นน่ะ
ทำไมก็แก้แก้เอาหมึกออกก่อนแล้วค่อยเกี่ยวก็ได้อย่าเอาหมึกไว้นอกเรือเด้อมันหายาก
เออ
เออหนูหมึกไปหัวเรือแล้ว
อ่านี่ของใคร
เอาตายปั่นเลย
ใจ ของใจ
ถือไว้กัน
เอาละถือผมหน่อย
ถือไว้อ่า
เอาเอานี่เอานี่
โอเค
เอามาให้ผมเออแล้วพี่ก็ถือ
อันนี้ยกไม้ผมแล้วก็ได้อ่ะยกไม้ผมเลยอ่ะ
อ่า คันนึง
อันนี้ของใคร
อ่ะของผมปล่อยห้อยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
อ่าถือไว้ไว้ เออไว้
อ่ะโอเค อุ้ยหามึงเอ้ย
นานไง
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรอ้าว เลอะไม่เป็นไรพี่เรือต้องล้างอยู่แล้ว
อันนี้ของใครอันนี้
ของพี่
โอเค
วุ่นวายกันเลยทีนี้
เนี่ย
โอ้ของไตใหญ่สุดว่ะ
โอ้ยแต่ใหญ่มาก โอ้แต่ตกใจเลย
ผมไปโดนแล้วครับซ้ำ
อันนี้เปิดหรือปิดวะ
เปิดครับ
นั่นไงมาแล
มาแ
้ว
มาแล้วไซส์สวยๆ
ล้ว ดีครับ
เยอะเอาไป
เปิดหน้าลอกหน่อย
คน
เรียบร้อย อ่าอยู่
โอเค
โยนมาเลย
ติดอีกแล้ว
อู้
โอ้ยรัดมาสรุปแล้ว
จึ๊ก อ๋อโดนเต็มๆอยู่ นี่ครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้ ถึงแล้วครับ
ดูดูน้ำไหมน้ำใส่คลิป
หมายที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเปลี่ยนหมายบ่อยมากวันนี้ <laughs> ครับลุยกันอ่ะพอตีไป
โดนแล้วโดนแล้ว
นี่นี่อยู่ข้างหน้านี่
อยู่ไหน
อยู่หน้าเนี่ยครับ
เออ
เนี่ยดู
ดึงแล้ว
โห
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น กระดองเปล่า
ไม่รู้โอ้เหมือนกระดองเลยว่ะ
นะ
ขึ้นหรือเปล่าหินเปล่า หินเน่า
มันพาเข้านะ มันมันมันพาเข้านะเมื่อกี้มันยังตึกๆอยู่เลยอะ
ไม่ใช่เก๋าเลยกุดเปล่า
เออพอผมปั่นมาแล้วมันดึงตึกลงไปเลยนะ
แช่ไว้แช่ไว้
เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะดำๆเนี่ย
ไม่เก๋าก็กุดนะ
เนี่ยมุดลงไป
มันพาเข้าพาเข้า
น่าจะปลา
พาเข้าน่าจะปลา พาเข้าเฮ้ยตัวใหม่ด้วยไอ้เหี้ย
พุ่งเลย
แจ็คเวสีกะปิเป็นตัวเดียวแล้ว
ปล่อยสมอ
ว่ามันงัดอ่ะ
โอ้ย
ค่อยๆค่อยๆม้วนขึ้นมา
พอมีกำลังใจเว้ย
ค่อยๆงัดขึ้นมาไม่รู้ปลาอะไร
อะไรนะที่พูดอะตอนนั้นเขาได้ อะไร อ๋ออะไรนะตะคองอะเออ
ใช่ อ๋อไม่รู้มันไม่ค่อยดึงน่าจะตื้อๆเป็นพวกไอ้เก๋าแหละ
เออนั่นแหละ เออ งั้นขึ้นมา
มันไม่ค่อยออก
ตื้อๆเลยไม่ออกเลย
อืมมันไม่ออก
ลอยไปแล้วลอยไปแล้วโฉม
ไอ้กุด
ไอ้กุดเฮ้ย อย่าบอกนะโอ้ยกุดจริงด้วยโอ้ยไอ้กุดด้วย
กุด
กุดกุดกุด
เหี้ยแม่งคู่นี่หว่าเย็ดเท่
กูนี่วะเย็ดเท่
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเลยค่อยๆเลย
เอ้า
เอาขึ้นมาทางนี้ดิเอาเข้ามาลากเข้ามาหาสวิง
เอ้ยคู่ว่ะ
กุดคู่โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูกินยังไงกูวะเนี่ย
เออระวังคันหักระวังคันหัก
กุดคู่กุด
ครับผม
เหมือนนั่นแล้วเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกแล้วกองกองผมน่าเยี่ยมอยู่
พี่ตั้มทำงานแล้วซาชิมิได้แล้วเว้ย
สองตัวเฉยเลยอ่ะดูดิ
โอ้ยาก
เคเค
ใจละ
โหแน่แน่นอนวะไอ้ไอ้ถูกใจตรงแม่งคู่นี่แหละ
เชื้อรออยู่
นี่ครับ
สวยงามสวยงาม
ก็ไม่รู้มันกินอีท่าไหนยังไงให้ได้สองตัว
มันมันดูดเลย
ได้สองตัว
โอ้ยปลดยังไงทีเนี้ย
กะไอ้พวกเนี้ย
ปลดไงจานปลดให้หน่อยครับ
ระวังเข้ามือ
เดี๋ยวต้องให้เซียนปลดครับ
ระวังนะอันตรายนะเบรกนี้
อันตรายมาก เอาผมเกลียดเป็นหมอไม่ใช่หรอกผมเป็นหมอมาหลายคนแล้ว
อันตรายนะสะกิดนิดเดียว
มันสะบัดใช่ไหม
อืม
ว่ามันตื้อๆอย่างเงี้ยแม่งดูดแม่งเอาเนี่ยดูดแน่นอน
โหถ่ายรูปให้หน่อยดิ
อ่าถ่ายเถอะนี้อันนี้
มามาหันหน้าด้วย
ถือไปนะ
ระวังเด่น
เออ
เด่น
โอเค
กุดคู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แองไม่เคยเจอเนี่ย
หันข้าง
เดี๋ยวแป๊บโชว์หน้าเขาจะได้รู้ว่าเรา
เอาหนึ่งสองสาม
ยืนตาขึ้นมาเอาเบ็ดลงอีกเอาเบ็ดลง
อ่าเอาใหม่ครับ
เนี่ย ยืนตามาจะเหมือนตัวใหญ่เอ้ย
อุ้ยหลุดแล้วหนึ่ง
ไม่เป็นไรอย่าให้มันดิ้นออกนอกเรือระวัง
อุ้ย
ระวังระวังเบ็ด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 
ข้อมือ ระวังข้อมืออันตรายมากเลยนะเว้ยมันอมเลยอ่ะมันกินเหยื่อสดลำนั้นไปมั้ยน่ะ
อ้าว เออว่ามันกินเยอะสดครับ
เออเหยื่อสดอ่ะกินเหยื่อสดไป
เยอะสดว่ะ
กินเหยื่อสดไปก็ไม่
หมูไซส์สองต้นโล เอาเรื่องอะสองเนี้ย
โอ้โห
ชอบเลยอะถูกใจเลย
ได้ได้ขุดแล้วสวยแล้ว
ขูดก็โลพันกว่าบาทแล้วพี่เอ้ย
นะระวังระวังสามทางอันตราย
อ้าว ติดติด
อันตรายมากเลยนะมันกระเด็นใส่มืออะ
อ๋อ
ต้องให้เซียน ผมเคยโดนอยู่ทีนึงมันสะบัด
แล้วมันสามทางด้วย
อ่า
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
โอเค
เชื่อลงไว้เชื่อลองแล้ว
โอเคครับลงมา
เราอะ
เออขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเปิดกล้องยัง
เปิดกล้องไว้พี่
เปิดแล้วครับ
อะไรอะเปิดไว้เปิดไว้ขืนไว้ดึงไว้อย่างนั้นแหละ
ดึงไว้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 
ทำไมมันไม่ตี
ดึงไว้อย่าไปดึง
มีไฟแดงปะ
นี่ ไฟแดงกับพริบ
ก็ยังไม่ทันปิดหน้าลอกเลยมันผมกำลังจะปิดมันดึงมือผม
เออนั่นแหละ
อย่างนี้นะ
อย่าขืนมากอย่าขืนมากตั้งคันไว้ตั้งคันไว้มันออกก็ให้มันออกไป
พอป่ะพอ
กุดกินเหมือนกันเลยกินเหมือนเดิม
ไม่ใช่หรอก ถ้ามันออกอะไม่แน่
เอามันงั้นมันขึ้นมาเออ
เอามันขึ้นมา
เออ
งัดไว้ขืนๆไว้อย่าให้สายย่อน เออเดี๋ยวมันก็ลอยแล้ว
เอามันขึ้น
ดีใน action บาง
เดี๋ยวมันก็ลอยแล้ว ลงไปแม่งเอาเลยไอ้เหี้ย
มันชอบเหยื่อตัว
ลายเดียวเองไอ้สัตว์กลับ
มันชอบอะไรสีน้ำเงินเหรอ
กลับบ้านเลยมั่งลายเดียวเนี่ย
สีขาวเงิน
สีขาวอ่ะ
ไอเราตั้งใจจิ๊กแม่งไม่กัดไอ้เหี้ยเอ้ยเขาหย่อนลงไปแม่งเอา
มาแล้ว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 
ไอ้กูดเหรอไอ้กูอีกแล้ว
เฮ้ยขุดอีกแล้ว
เล่มเลยเหี้ย
ขุดใหญ่ไหมเนี่ย
โอ้ย
สอง
คู่คู่คู่
อีกแล้ว
คู่อีกแล้ว
คู่อีกแล้ว
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่ใช่ตัวเดียวส้มเลย
คู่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 
ค่อยค่อยค่อย ลากเข้ามาอีกดิ ลากเข้ามาผม
โอ้ยคู่อีกแล้ว
โอ้ยโคตรมาลืมเลยใหญ่จริง
ใหญ่จริงใหญ่จริง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยไอสัตว์อะไรจะขนาดนั้นอันนี้ถ่ายรูปสวยกว่า
เออเดี๋ยว
โอ้โหนี่ยังสวยเลยอะ
เดี๋ยวฝากถ่ายอันนี้ผมครับ
คุ้มแล้วพี่คุ้มแล้ว
คุ้มเลยเว้ยวันนี้
คุ้มแล้วเนี่ย
มึกไม่ได้แม่งไอ้กุด ได้กุด
กู สี่หางแล้วนะ
โอ้
ฝากถ่ายรูปวันนี้กล้องผมครับ
ได้ได้ครับได้
แม่ไม่กินเบ็ดผมอ่ะอุ้ย
โอ้
อ่ะ
มันใหญ่จริงเชี่ย ระวังเบ็ดกระกระแทกมือนะจับดีๆเลยนะ
จับจับปุ่นจับห้องผม
ครับผมโอเค
เดี๋ยวระวังหน่อย อ่ะหนึ่งสอง สาม โอเคเอากล้องผมบ้าง
มา มาขอสักขอสัก
อุ้ยอุ้ย
ระวังระวังระวัง
อุ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
ขาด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 
ขาดเลยเชี่ย
ปล่อยปล่อยเลยระวังระวังระวังเฮ้ยไม่เอา
อุ้ยเชี่ยมันขาดเลยอะ
เออมันสะบัดเอาผ้าเอาผ้าผมจับได้เลย
เอานี่ถอย
อ่ะขาระวังพวกเนี้ย
เชี่ยมันหนักจัด
ครีมมีนะพี่ เอาครีมดีกว่าเดี๋ยวมันจะสะบัดเข้ามือนะ
ยิงมา อันตรายว่ะ ระวัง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 
กูหมาด
ไม่รู้ว่าขาใครขาใคร
ไอ้เหี้ยกินคู่นี่ไงวะ
ยี่หย่อนลงไปไม่เอาเลยอ่ะ
แน่นอน
ก็ผมยังไม่ทันจะปิดหน้าลอกเลย
เออเลยอ่ะเห็นหน้าเออเลยเฮ้ยไม่เอาเลยไม่เอา
เออ ไม่มันดึงคามือผมไง
เออ
ผมเลยปิดปึ๊ก
สองตัวซะด้วย
ระวังนะพี่ระวัง อันตรายว่ะ เฮียเนี่ยทุบหัวแตก
เดี๋ยวชี้สักมือ
เหวอเลยผมอะ
เหลือ
มันกินแต่สีนั้นว่ะ
แม่มันชอบหมอยหมอย กระชากปากเลยพี่ดึงออกมาเลย จะหลุดแล้วนะปากมันนะ เกิดเลยนะ
โอ้โหแน่นอน
เป็นไงคุ้มแล้วหมึกไม่ต้องเอาแล้วไอ้เหี้ย ตั้งคอปลาแล้ว
สีอะไรวะสีเงินเหรอ
เออ
สีเงิน
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปิดนี่ครับ
โอ้โห
เฮ้ยไม่รู้โดนอะไร
โอ้โหโดนอย่าไปอย่าไปปิดอย่าปิด
อย่าไปปิดเบรกอย่าไปปิดเบรก เฮ้ยรอดจะหมดแล้วขืนหน่อยพี่
เฮ้ยเหลือเยอะเหลือเยอะ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ใหญ่
หมุนหมุน
เดี๋ยวกูเก็บให้ก่อน
อย่าให้หลุดนะ
เก็บก่อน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 
เปิดคลิปยังเปิดกล้องยัง
เปิดแล้วครับ
เก็บก่อนโอ้ตัวนี้ใหญ่ใหญ่
กล้องแดงมาพี่ตั้มกล้องแดงมา
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ค่อยๆอัดขึ้นมา
ไม่เห็น อ่ะ
แดงว่าหน้ากล้องแดงยัง
อย่าไปสนใจกล้องเยอะพี่สนใจปลาก่อน
เออ
แดง
โอ้โหเฮีย
พอพอพอ
ไม่ใช่ละผิดคิวแล้วเนี่ยแบบเนี้ย
ผิดคิวแล้วผิดคิวแล้วอินซีเปล่า
เปิดเปิดเปิดไม่ใช่อินซีหรอกว่าไอ้โฉมวยเปียใหญ่เปิดเบรกหน่อย
เปิดแล้วเออแค่นี้แหละอัดอัดขึ้นมา
อ่าค่อยๆเล่นขึ้นมา
หมุนขึ้นมาหมุนหมุนแล้วก็ดึงขึ้นมา
ไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่กุดแล้ว
เฮียอยู่ดีก็เบาแสดงวิ่งวิ่งสวน
ไม่เบาผมว่าวิ่งเรือให้
ไม่เมา
เหรออ๋อ
เอามันขึ้นมา
ไม่ได้ไงว่าลอกเล็กเอาพี่ถ่ายวิดีโอหน่อยผมกดถ่ายแล้ว ถ่ายเห็นหน้า
ยอดแล้วครับ
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
อะไร
ไม่ไม่มันดูด
ถ้ามันออกปล่อยมันออกนะเพราะผมตามได้อยู่
พอแล้วพอแล้วอย่าไปต้องอย่าอย่าไปยุ่งกับเบรกกัน
ปล่อยเลยมาเบรกปล่อยไปเลย
อัดมันเข้ามาอัดอัดเข้ามา เป็นไงครับเรือตรงนี้มา
ไม่รู้อะไรแปลกๆกันนะไม่ใช่ไม่ใช่กุดแน่นอนนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
อะไรเงาเงาเงาไหม
เงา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 
เงาขาวเปล่า
คิดว่าไอ้เบียร์ไอ้โฉมเราเนี่ย
หน้าหน้าพวกเนี้ย
เหมือนไอ้กุดว่ะ
ฮะ
ฮะ
เหมือนเดิมเลยคิดว่าเหมือนเดิม
ไม่ใช่เหรอไอ้คุณมัน
สวิงปะเนี่ย
ตัวนี้เนี่ยอยู่นี่
ไม่ผมว่าไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ค่อยๆเฮ้ยพี่ทำไงพี่ต้องถือเบ็ดไว้เฉยเลย
ขึ้นมาจะไถ
ไอ้โฉมอ่ะโอ้ยหูแพรวะไม่ใช่โฉม
โฉม
ไม่อะไรวะน่ะ
หัวตะคองไว้หางเหลืองอ่ะ
โฉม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 
ไม่รู้ว่า ลากเขามาเบาๆอย่าทำคันงั้นลองคันหัก
โฉมโฉมโฉม
ลากเขามาอีกมาหาผมเนี่ย ถ้าเขาออกปล่อยออกนะ เอาเข้ามาอีก
ตะของพี่
โอ้ตะของเฮ้ย
โอ้
วู้ฮู้
อย่าจับมันอย่างนั้น
วู้ฮู้
ทองครับตะของ
เย็ดแค่
เยอะ
เนี่ยพี่ถ่ายผมไหม
โอ้ เอ้าหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วเดี๋ยวขอถ่ายสักรูปหนึ่ง
ขอขอ
เก๋า
โดนแล้วครับ
ตัวเล็กตัวเล็ก
จานเจมส์โดนแล้ว
ตัวเล็กตัวเล็ก
ขึ้นมาสีส้มมาเลย
อะไรไม่รู้อะ
ไม่ตัวไอ้เก่าเว้ยไอ้นี่นะเออขึ้นมา
อะไรวะ
โอ้ยกุดไอ้กุดใหญ่มาก
โอ้โห โดนปะการัง
ปากกาปากกา นิ่งเลยอ่ะ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวผมเก็บก่อนดีกว่าเดี๋ยวพันกัน เดี๋ยวพันกันเก็บกัน โดนแล้วครับ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะหนัก
ไม่ไม่ใช่ว่าเอาปะการังมาทั้งชุดเลยนะ
เออ
ๆคิดว่าปะการังทั้งชุดหรือเปล่า
ผมว่าอันนี้แม่งรอกำลังชุดแน่นอนเลย ส้มๆมาก่อน
ส้มส้ม ส้มส้ม
มันไม่ดิ้นเลยอ่ะ
เออ
ทำไมมันไม่ดิ้นเลยอ่ะ
ของแท้ดูดิ
ปะการัง
อืม
เหลือ ล่อเป็นดุนเลยยัดคก
<laughs> โอ
ระวังคันหัก
้
โอ้ไม่ฮือไม่ฮะอะไรกับเขาเลยวะ
โหเงียบ
เออผมเก่าทิ้งแล้วเงียบอยู่
เออ
ทิ้งทุนว่ะ แล้วหย่อนลงไปโดนอีกนะ
โอ้มันก็จะ เกินไปอย่างนั้นน่ะ
อุ้ยหลุดอีอ่ะ
เอ้า
อีกระดอหมา
ไม่ไม่ได้มีสามทางเกี่ยวเนาะ
นี่เหยื่อจิ๊กของผมเป็นธรรมดาสองโอธรรมดา
มันพันพี่ตั้มอ่ะ ไม่ไม่กินอ่ะโอ้ ผมขึ้นมาเลย
ขึ้นมาไม่ใช่มันก็ไม่เป็นไรหรอก
เผื่อเผื่อขึ้นมาเป็นส้มๆ แล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยยังยังอีกสีหนึ่ง
ปลาหรือเปล่าปลาการัง
กาลัง
กำลัง
ปลาถูกแล้ว
ปะการัง ฟ้าวิย้อนครับมา
ผมไม่เลิกคิดมานานแล้ว เกลียด เมื่อย
เมื่อยเจ็บเจ็บเขียน
โอ้โดนโดน
โดน
ฮะ
ปลาแน่นอน
ปลาเนี่ย เยอะมัน
โดนแล้วครับเสียเจมส์
เหี้ยแล้วอ๋อไปโดนเหี้ยเลยดีกว่าโดนปลาอย่างเดียว
ไอ้เก๋าว่ะ
เก๋า เชื่อไหม เชื่ออาจารย์นี่
จานเรียนมา
เอออาจารย์พามาอาจารย์รู้
<laughs>
จาน ลูกศิษย์คนนี้ยังไม่ได้กับเขามั้งเลย
เอาแล้ว
นาน
ร้องไห้อีกแล้ว
ร้องไห้แล้วเนี่ยงอแงแล้วเนี่ย แล้วจิ๊กก็
เจิกไมโครผมเปล่าเนี่ย
คันอะไรนะคันทิปรันเหรอ
ใช่
มาแล้วกุดมาแล้วอ้าว
เฮ้ย ไอ้เก๋า
อย่างน้อยก็ได้รู้สึกอยู่น้อยได้รู้สึกอยู่
เก่า เอาเกี่ยวอะไรมาวะน่ะ
เกี่ยวหัวสับกับบานไอ้พวกนี้มันนิสัยมันชอบโฉบออกมาจากรูแล้วโฉบ
สักบา อ๋อโฉบแล้วโดน
ใช่
ปล่อยเถอะ
แล้วแต่พี่
ไซส์ก็สวยอยู่นะทอดได้นะ
ต้มยำได้นะไปปนๆกัน
อืม หูย
แต่ถ้าจะเอาล้วนๆก็เอาไอ้ขุดอย่างเดียวก็พอแล้วแต่พี่
เอาเก็บไว้ก่อน
อืม
เก็บไว้กันเอาใส่กระติกไว้เช้า
แป๊บนึง
เฮ้ยพี่เห็นกรรไกรของมาพี่มา
นี่ครับสีน้ำเงินปะ
เออ
นี่ครับ โอเค
หน้าพี่เขาอาจจะเข้าก็ได้
โอเคครับผมก็จบแล้วครับสำหรับทริปวันนี้ตอนนี้ก็ อ่าสี่โมงจะครึ่งแล้วก็เตรียมตัวกลับแล้วครับ นี่แดดก็เริ่มตกแล้วครับผม ก็วันนี้ก็เล่นทั้งงานหมึกครับแล้วก็ตัวเงียบก็ ไปเล่นปลาแทนนะครับโอเคครับผม
เฮ้ยวางเอาก็ได้
ก็เดินทางกลับกันนี่สาย ฝากผลงานนะครับ
ครับผมสายแบงค์สัตหีบครับเล่นได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวฝากเบอร์นะครับ
จะปลาจะหมึก
ฝากเบอร์นะครับผม
ศูนย์ เก้า ห้า หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้าครับชื่อเฟซแบงค์กิติศักดิ์ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้มุมภาพมุมมุมวิดีโอนะครับผม โอเค จานเจมส์ นี่ครับผู้พามาโอเคครับผมแล้วก็คนนี้คนละขับครับนี่ คนนี้ได้หมึกคนเดียวเลยโอ้โหแน่นอนโอเคครับเจอกันสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไปหิวน้ำครับเอาน้ำให้หน่อยไป
ได้พี่ อยู่ไหนวะแม่งหาไม่เจอเลยน้ำ
ให้อยู่ในนั้นแหละผมโยนลงไปอ่ะ
ไม่ผมหาไม่เจอพี่ทำอะไรไว้ดูเนี่ยปลาอะไรนักหนาก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหม
ไหนไหนผมมาตกหมึก ผมมาตกปลา
เออ มันเป็นทริปตกหมึกนะทริปเนี้ย ผมหาน้ำไม่เจอแล้วดูดิ เนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ๋อเจอน้ำแล้ว
โอเคครับโอเคขอบคุณครับ
ครับ